หล่อค่ะ จีบได้ปะ
น้ำหมา พี่ฟิล์มหล่อเหมือนเค้กสีเหมือนเค้กเลยอะรู้ปะ เค้กในเชลเวตอะ
สายใหม่ที่เราจะรักกันปะ
ขอท่าใส่ผมแบบอันธพาลได้ไหมอะใส่ผมอะใส่ผมแบบพี่ซีกอะอันธพาลอะ ใส่ผมอะ จิกกล้องหน่อยจิกกล้องหน่อยเสยจิกกล้องหน่อย
จับผมด้วยจับผมด้วย ดูมีผมติดมือออกมาไหม
ถ้าพี่ให้หนูเตะหนูจะเตะให้มันล้ม ขออีกท่า
พี่ฟิล์มนึกว่าจะขึ้นไปเล่นกับเขาด้วยนะเนี่ย
เล่นอะไรเหรอ ไม่งง แบกให้อีกนะแบกให้อีกตรงนี้แบกให้อีกนะ
อันนี้แบกได้
แบกได้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไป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 แบกได้
มันร้อนมันร้อน
อันนี้เสื้อสูทไม่กันแฟนคลับแล้วเนาะ เสื้อสูทไม่กันแฟนคลับมันก็ไปแล้วเนาะ
ถอดกระดุมก่อน
จักรแล้ตึง
ใจไม่ถูก
เลิกกัน ทำดีๆทำดีๆก่อน หล่อมาก
น่ารัก
ขอหล่อๆไม่ได้หรอขอหล่อๆแบบหน้าหล่อๆดุๆอย่างเงี้ย
หูแมวหน่อยหูแมวหน่อย
อันนี้ก็หล่อแล้ว
ไหนไหม
พี่ฟิล์มขอคิมเซอร์โทหน่อย
พี่ฟิล์ม แปลก
รอบหน้าสีอะไรคะรอบหน้า
แปลก
รอบหน้าผมจะขาดไหม
โอ้โห
แห้งแล้วอ่ะไม่คิดเลยเหรอ
แค่นี้ลูกก็ติดมือแล้ว
เดี๋ยวไปต่อผมตามไปต่อผมเลย
อุ้ย อย่าเกาบ่อยเดี๋ยวร่วงอย่าเกาบ่อย
ห่วง
เดี๋ยวร่วง
สีนี้กี่วันคะ สีนี้กี่วัน
สีนี้ สีนี้เมื่อวาน
ไม่จะทำกี่วัน
ไม่กี่วัน
จะทำกี่วัน
ได้
เราอะ
นี่ก็ดำ
สีนี้เมื่อวานถูกต้อง
ผู้หญิงสีดำแล้วแม่
สวย หล่อมาก ฟิล์มทำสีนี้ตลอด
แล้วต้องถอดแมสก่อนเพราะไม่ได้ยิน
ฟิล์ม ฟิล์มทำสีนี้ตลอดเลยนะ หล่อ
มาตลอด
คือแฟนสาวอยากให้กลับเป็นสีดำ
ไม่มีอีกนี้
มันดูละมุนน่ะ มันมองแล้วเยิ้มอ่ะ มันมองแล้วแบบว่า
พี่ฟิล์มพอจะมีบทให้แบบย้อมผมสีนี้บ้างไหม พอจะมีบทให้ย้อมผมสีนี้บ้างไหม
อันนี้ทำเล่น
ตอนแรกเราคิดว่าเธอจะแบบเธอจะถ่ายละครเป็นแบบแนวสกงสกอยอะไรอย่างเงี้ย
คอยเลยเหรอ
หล่อจังเลยอ่ะ มองไม่เบื่อเวอร์
พรุ่งนี้ขอสีม่วง
มองไม่เบื่อ ฝั่งนี้ด้วย
อยากเฉย
จบให้มันจบจบเลย
ดูพี่ฟิล์มจัง
ด้วย
เออ เออ
ไหน
หล่อเป็นแก้วเป็นแสงมาก
จะให้ไหมแบบเนี้ย
สีเหมือนเคสใช่ไหมคะ
อย่าเล่นหูเล่นตาค่ะใจคอไม่ดี
ชอบอะไรอย่างนี้เหรอใช้เวลานานมากเลยอ่ะมันใหม่
ดี
เอาอีกนะต่อไปลงเมื่อไหร่
คลิปต่อไปลงเลยดูจบแล้ว ดูจบแล้วไป10 รอบด้วย
พี่ตอนตื่นมาพี่ ตอนแปรงฟันมาขอนานๆหน่อย ตอนแปรงฟัน
ทำไมอ่ะ
ขอนานๆผม
ไม่ต้องถ่ายหรอกมองเขาอย่างเดียวก็พอ
มันหมดแล้วมันหมดแล้ว มันดูมันหมดแล้ว ใช่
ได้หน่อยขออีกเม็ดนึง
ไม่ได้ครับ
ขออีกเม็ดนึงฟิล์ม
นี่คือเป็นแรกติดเป็นแล้ว
อันนั้นคือเม็ดเริ่มต้น
เป็นอย่างเงี้ย
ไม่เอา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 ไม่หลอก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 
คือวันนี้มาในธีมอะไรอ่ะ
แกแล้วถ่าย
พี่ฟิล์มภาพใน story เมื่อวานคือภาพอะไรอ่ะ
พูดไทยได้ไหมคะ
อันยังอันยัง
วันนี้
ไปเรื่อยเหมือนกันเนาะ ไปเรื่อยเหมือนกันเลยอ่ะงง
พี่ฟิล์มทำผมสีอะไร ทำมั่งทำมั่ง ทำผมสีอะไร ไม่ใช่มุกค่ะไม่ใช่มุกอันนี้จริงจัง
จำไม่ได้
คือปังปังยาก
คืออะไร คืออะไร
มี
โอนมา500,000หรอ
เป็นเมียพี่
แก พี่ไม่ใช่บอก
อันนี้เอ็กเซ
ไม่เจอนานทำไมเป็นแบบนี้
เป็นเมียพี่
แบบนี้ฉันไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้
พอจากนั้นโรงพยาบาลจะ
อันนี้คืออะไร
อันนี้ปลาข้าวอะไรข้าวกะปิใช่ไหม
การเงินเลย ถ้าผมมันไม่ขาดนะ
ถ้าสีเขียวก็เป็นโจ๊กเกอร์เลยนะ เอากี่ อันนี้ไง
ซื้อแบบ เมากล้ามแน่นอน
แล้วก็
ไม่เอาเมาก้าแมนคนเดียวก็พอ
พี่ฟิล์ม slow หน่อย slow หน่อย
เอาอีกเอาอีก
slow หน่อย
เอาอีก
พี่ฟิล์มเราไม่ทันอ่ะไม่ทันเราอ่านไม่ทันอ่ะขอใหม่ได้ไหม
หล่อมาก
ยังไม่หายคิดถึงเลยอ่ะ
ฮะ
ยังไม่หายคิดถึงเลยอ่ะ
อะไรนะ ตามแบบคุณหมิงได้จ้ะ
เขาจะไปอยู่คุณหมิง
แม่อยากได้รูปเหรอ ฮะ
เห็นแฟนคลับไหมคะ
เห็นหมดไหมไม่หมด
พี่ฟิล์มต้องปีนขึ้นไป
ต้องถ่ายทีละช็อต
วิดีโอเหมือนเดิม
ทะแยงทะแยงทะแยง
มืดด้วยอ่ะตรงเนี้ย
ฮะ
แน่นอน เห็นแล้วไหม
รูปที่ตรงนี้ไฟ
เปลี่ยนเป็นวิดีโอค่ะจะเป็นรูปภาพอยู่
ที่ไฟ ใครอยู่หลังไฟคือไม่เห็นแล้ว
ไว้
ย้อนไปหน่อย
เปลี่ยนเป็นวิดีโอค่ะ
เห็นแล้วเหรอ
ขนาดนั้น
อ้าวไม่วิดีโอ
รูป
เป็นลูก
เดี๋ยวเราไม่บอกเลยนะ
วิดีโอ
หล่อมาก หล่อมากพี่ฟิล์ม
ขอบคุณมากนะครับทุกคนที่ติดตามเรียบร้อยนะครับ
วันนี้ไม่ดึก วันนี้ไม่ดึก6 นาทีสปอตไลท์
ครับ หวาน Jeab วันนี้มาเป็น หวาน Jeab หวานใจ ครับ มีความสุขมากแล้วก็ขอให้ร่างกายน่ารักกับเธอนะจ๊ะ
อย่าได้แผ่ว เอาขอพลังหน่อยไปออกบูธ
ข้างในก็มี
ขอพลังไปออกบูธหน่อย
ออกทำอะไรเหรอ
เอาดีๆขอพลังหน่อยสู้ๆน้องเบลสู้ๆน้องเบลสู้ๆ
สู้ๆจ้า รักษาสุขภาพนะคะ ความดันเยอะแล้วอย่ากินเค็มมาก เห็นอยู่
นะคะ
ครับ ได้ยิน
หล่อมากเลย
ครับ